อยู่ในไก่
อยู่ในไก่เลยเหรอ
อยู่ในไก่กับผลไม้
ผลไม้
ยายไปชี้
เลขอะไรยาย
41เขามองไม่ให้ชี้หรอกเขาบอกแค่นี้แหละ41
ไม่ให้ชี้ไม่ให้ชี้
จ้ะ
เห็นแล้วเอียนนี่แหละให้ตัวนี้แหละ งวดวันที่17นี่แหละ งวดวันที่17นี่แหละ ครับตอนนี้นะครับยายเอี่ยนเนาะยายเอี่ยนกำลังเซ่นไหว้เจ้าที่นะครับที่อยู่หน้าบ้านนะครับ หลัง ขอบอกว่าจะขอ เซ่นไหว้หลังจากถูก เลขกันหลายงวดติดต่อกันนะครับเลขแล้ว
เออจัดแก้เดี๋ยวจัดแก้
อ๋อแจ้งกันแก้วันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยังไม่เห็นนี่คนใหม่ นี่เดี๋ยวสมุด
สมุด
ว่าเข้า
เมื่อวานก็เข้า
เฮ้ยเหมือนกับบ้านเฮ้ย เนื้อเลอะสมโอเจ บ้านบ่มัดเลยสาธุ คนเจ้าเพียงโชคเรียบเด้อเจ้าที่เจ้าทางพญานาคราช องค์ดำ ต้องมัดนี้แต่เกรแต่จอยไอ้ต้องอ้อให้บันทมือถวายไอ้อ้อเฮ้ยก็ สาธุไอ้มารับมาดูยัวฟัง
ตานะ
วันนี้ฟังทา
แต่พี่มาทำบาป
เจ้าเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย มีรีบเอ้ยเฮ้ยทั้งองค์ดำทั้งนักขนาด ทั้ง มัดทั้งอ้อให้เจ้าที่เจ้าทางประภูมิเอ้ยทั้งอ้อได้นี่มัด บันหมดถวายเอ้ยถือเอ้ยเฮ้ยคนไหนก็
โอ้ยอยู่เฉย
จะรับปรารถนาสาธุสาธุโชคเม็ดเรียบเม็ดแต่โชคเม็ดแต่เรียบเด้อสาธุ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 
ไหโบราณจากไหโบราณก็จะไปตรง ที่จอมปลวกครับ แกถูกหวยแกก็เลยมา
โอ้โกนานาโต
ที่ไว้ได้บนบานไว้ ครับ
คือจะอยู่อันนู้นตัว รู้จะมาเสียบ อาทูบเสียงท้ายนะ ตัวไอ้เนาะ 21นี่ก็ลืม
321ก็ลืมซื้อเนาะ
นั่นแหละตอนเขาจุดธูปตรงนั้นเขามาไหว้เนาะ ลืม
ครับ
มันนานเกินก็เลยลืม
ยายเอียนนี่แก้บนเรื่อง
เออ
เรื่องอย่าง
อันนี้ ยายเอียน
ว่าเราแก้บนเรื่องที่เราบนไว้
จ้า
ให้หายป่วย
ไว้ให้หายป่วยหายไข้
ให้หายเจ็บให้หายป่วยหายไข้ให้หายเจ็บนะครับ แล้วก็ยายเอียนก็ฝันนะครับฝันได้เลขด้วยเนาะ ได้เลขคือตอนนั้นก็คือได้28นะครับได้28ก็เลยซื้อของมาแก้บนด้วยนะครับอยู่ที่ หน้าบ้านยายเอียน นะฮะ นี่นะครับคุณผู้ชมคือบรรยากาศที่ ยายเอียนนะครับที่นำของมาแก้บน ก็มีของแก้บนก็หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวแล้วก็ของหวานแล้วก็มะพร้าว นะครับแล้วก็สับปะรด แล้วก็มีกล้วยด้วยก็มีไก่2ตัวนะครับนี่นะครับคือ ที่ของที่ยายเอียน นำมาแก้บนนะครับ ครับ แล้วก็วันนี้นะครับก็มีอาจารย์ไก่แจ้มาด้วยนะครับ ที่เดินทางมาจากกรุงเทพนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่กันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ชมแล้วก็ขอตัวเลขจากอาจารย์ไก่แจ้ด้วยนะครับ วันนี้ก็มาขอตัวเลขกับยายเอี่ยนก่อนนะครับ นี่นะครับ ยายเอี่ยนก็จะจุดธูปเสี่ยงทายแล้วก็ รูปแล้วก็เลขนะครับ ที่ผลไม้นะครับ ที่ยายเอี่ยนแกบอกว่าแกเห็นแล้วนะครับ อีกสักครู่ก็จะเข้าไปถามยายเอี่ยนนะครับ
พิธีการบวงสรวงในวันนี้
นี่ครับ คือพิธีการแก้บนของยายเอี่ยนนะครับนี่ครับ
3 ธันวาคม 3 มกราคม
อยู่ในไก่
อยู่ในไก่เลยเหรอ
อยู่ในไก่กับผลไม้
ผลไม้
เลขอะไรยาย
41เขามองไม่ให้ชี้หรอกเขาบอกแค่นี้แหละ
41
ครับ
ไม่
41
บอกแค่นี้
ให้ชี้ไม่ให้ชี้
จ้ะบอกว่า 41
เห็นละ 41
แค่นี้ก็เห็นเลย สำหรับงวดประจำวันที่ 17 มกราคม 2564 นี้ใช่ไหมครับยาย
ก็ เขาว่าอย่างนั้นแหละ
เขาว่างั้นเนาะ
ว่าอย่างนั้นล่ะ
เขาไม่ให้ชี้ก็เห็นขึ้นในไก่
ไม่ให้ชี้ให้เห็นเอง
กล้วยหอมก็4 4 41 41ทำไมขึ้น28เอง มันขึ้น3ตัว
ใจเย็นๆเดี๋ยวค่อย
อันนี้
ค่อยๆดู
อันนี้ขึ้น468 468
กล้วยใช่ไหมยาย
ในกล้วย468
แล้วไอ้ในไก่ล่ะ
ไก่กับไก่ก็เห็น41 เห็นไหม468
ครับ
468ป่ะยาย
จ้ะ468
เขาไม่ให้ชี้เนาะ
จ้ะ
เขาไม่ให้ชี้โอเค เดี๋ยวถ้าเลขทูบออกตรงกันนะครับก็ถือว่า เลขทูบน่าจะเป็น0เลยตัวหนึ่ง
0แน่นอน
ครับ
ดูมันจะให้ตัวจะไม่ไปบอก0ไอ้นั่นเขาให้041อันนี้ทำไมมันมา468
468ตัวไหน041
ในกล้วย 468
เลยมองเห็นขึ้นเลย
ขึ้นเลย41เนาะยายตรงในกล้วยบ่
ขึ้นเลย ขึ้นแต่ขึ้นมา ตรงไก่ทางนี้เห็น4ไก่ทางโน้นเห็น1ก็ขึ้นมาโชว์ลอยเลย
โชว์ลอยเลยไก่นี้เห็น4ไก่ทางนี้เห็น1เนาะ
จ้ะ
เป็น41
สีชัดมากเลย
สีชัด สีชัดเลย
ยายก็ได้เห็น กับกล้วยครับ เป็น 468 และกับไก่ เห็น 41 ชัดเจนมากครับ ชัดเจนแววมากครับ ที่ได้บวงสรวง พอแต่จุดธูปปุ๊บแกก็เห็นปั๊บเลย อืม แกกำลังขึ้นดู ครับ
อันนี้เปลี่ยนมา สี่ยังอยู่เหมือนเดิม นึกว่าแต่เลข7แต่มันดูมันคล้ายเลข7แต่มันมองไปก็เลข4
ครับ
อันหวีที่ 1 2 3
นับมาจากทางโน้นก็1 2 3 4
4
ปีที่สี่
ถ้าทิศตะวันตกนะ
หวีที่สี่
จ้า
หวีกลางๆเนาะ
จ้า
ผมเห็นตรงนี้แหละนี่แหละ
นั่นแหละนั่นแหละ
ผมเห็นตรงนี้แหละ
จ้านั่นแหละ
นั่นแหละ
ถ้าน้องมองอีกทีมันก็7มองอีกทีก็4 4แหละ468
468
ครับ
แกดูในแตงโมสิ นั่นเนาะ
อืม ดูมันเหมือนก็54นะใช่ไหม
พ่อปู่นะที่ศาล ตาสามนักรบนะสามนักรบนะบอก03
สาร สามยอดนักรบ ให้03อ๋อ
เห็นอะไรไหมลูกเห็นอะไรไหม
03
03
เห็นไหม
03กับ15
ยังไม่เห็นเนาะ
อ๋อ
แค่นี้แหละเขาให้แค่นี้แหละเมื่อเช้าเนี่ย
เดี๋ยวค่อยเอาไปตรงโน้น
เมื่อเช้า
คนเขาถูกหวยเขามาแก้บนเขามีปืน3กระบอกและก็ดาบเขา3แล้วก็มี
จานไก่
เหล้าเบียร์อะไรของเขาน้ำแดงอะไรเขามาถวายเมื่อเช้าเนี่ย
เมื่อเช้าเขามาแก้บน
มาแก้บนแล้วไปถวายคนบ้านเดงหรือบ้านสวายนี่แหละ
คนที่ไหนคนที่ไหน มันสวายเขาถูกเลข
เขาถูกเยอะ
เขาถูกเยอะเลยเขามาแก้บนที่สามนักรบ
จ้ะ จ้ะ
เขาเห็นตัวไหนบ้าง
ก็บอกแล้วว่า
03
03กับ15
03กับ15
ทางนู้นนะ
อ๋อ ทางโน้นทางสามนักรบ แต่ว่าของเราก็
ของเรา468กับ41ครับ
468กับ41นี่นะครับ
อันนี้มา02
468
ไม่เจ็บปากกา
เห็นแล้วบอล
เห็นนะ
เห็นแล้ว เดี๋ยวจะเขียนให้อ่ะ
เดี๋ยวเขียนให้อ่ะ
เขียนให้หน่อย
ไปเช็คหน่อย ตอนนี้ขณะนี้ ร่างพิฆเนศก็ได้เห็นแล้วครับมา จ้องปุ๊บก็เห็นเลย ครับนี่จะเขียนให้ครับ ครับ
20
20กับ 21ครับ
21 20กับ21นะ
งวดวันที่17นี้เนาะเดี๋ยวเราจะต้องไปดูทางนู้นอีกทีหนึ่งเนาะ ว่าจะเหมือนกันไหมตรงกันไหม ครับ ไปไหโบราณ ไหโบราณเสร็จแล้วก็จะไปจอมปลวกครับ 3
6 026
026
ได้อะไรยายบ้านที่ว่าบ้านสวายมันนะอะไร03กะเอ้ยยาย
15
เออ
026 6กับ9เหมือนกัน
6กับ9ตัวเดียวกัน
เหมือนกับวันนั้นไงจุดธูปไป169เนาะวันนี้ ไอ้ทางนี้นี่ทางนี้ทางนี้568
นี่ 715 1อยู่ตรงกลาง5อยู่ฝั่งนี้
ทางโน้นทางนี้ทางฝั่งนี้มัน568ทางโน้น715ไม่ใช่ในต้มโอ
คงให้ได้แหละ14ยายเอียนนะครับเลขยายเอียน14 ตัวเดียวเลยฟันธงละ
ก็นั่นแหละ ก็นั่นแหละ อันนี้ตามนี่ตามผลไม้ก็ไปซื้อไอ้นั่นเอา เลขมงคลเลขอะไรไป
เลขมงคลเอาแต่ว่าเลขใหญ่ก็ให้ตัวเดียวเลยเหรอเนาะ
เอา จ้ะ
14เลยเนาะ
แล้วอาจารย์เทนล่ะ
14เนาะ
มาดูสิ
14
14ครับ
ดูดิเห็นตัวไหนอาจารย์เทน
14โอเค
14 ก็ทางนู้น
ฮะ
ที่ว่าให้15กับ303นั่นแหละ
15กับ03
เอ้ย30เออ30
15กับ30
เออนั่นแหละก็ให้เลขใหญ่ก็บอก
เขาให้เลขใหญ่เหมือนกัน
เออเนี่ยมันก็ใกล้เคียงนะทางนี้ลอยมา
ใกล้เคียงกันใช่ แต่ว่า ของยายก็ฟันธงตัวนี้แหละเนาะ14เนาะ
ก็เขาลอยมาอย่างนี้ก็ต้อง
14
41 41 4
41หรือ14
41
41
4114ก็ซื้อไป
41 14ก็ซื้อไปหวยใหญ่ เลขใหญ่เนาะ เลขใหญ่นะครับ ยายเอียดนะครับให้41นะครับ41บอกว่าลอยมา ทางทิศตะวันตกแล้วก็ทางทิศตะวันออกเนาะ
จ้ะ
ลอยมาเลยนะครับสีแดงลอยมาเลย ลอยมาคนละข้างเลย นะฮะ เดี๋ยวลองเอาไปเสี่ยงดูกันแล้วกันนะครับสำหรับตัวเลข ที่ยายเอียนให้ ในวันปีใหม่นี้เนาะครับในวันปีใหม่นี้เนาะ ก็เอาไปเสี่ยงดูครับหวังว่าจะได้โชคได้ลาภกันทุกๆคนเนาะ
เดี๋ยวปู่ลงโทษเองหรอกพวกนี้ อันนี้ทำไมเทสทำไมขึ้นรถเองขึ้นรถ ไปมันจะเที่ยงก่อนเด้ ไปเอาไว้นี่แหละ เดี๋ยวให้ ลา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 
นี่นะครับคุณผู้ชมนะครับสำหรับเลขที่ยายเอี่ยนเห็นนะครับ41นะครับที่เห็นอยู่ตรงไก่ เลขยายเอี่ยนนี่แหละให้ตัวนี้แหละ งวดวันที่17นี่แหละ
โตเดี๋ยววันที่15ก็เจอกัน ของเรา